สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องฟ้า ตอนนี้เรากำลังเล่นน้ำอยู่ที่หลุมใหญ่หลุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะคะทุกคน โอ้โหเลอะเลอะเลอะมาก ทุกคนตอนนี้เรากำลังเล่นน้ำอยู่ที่หลุมใหญ่นะคะนี่พี่หลุมตอนนี้เราก็เล่นน้ำ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ค่ะก็ขอบคุณผู้ติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามถึงครบ 300 คนแล้วนะคะ ภายใน 2 อาทิตย์ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เราเปิดเพจ
สองครับ
ขอบคุณ